ยาวไปยาวไปยาวไป สาวเสื้อดำสู้ๆลูกลุกขึ้นค่ะ ลืมจังเลยชื่อเราเอ่ยมีคนสนใจ แต่ไม่ไหวก็วกก็วนหัวใจจริงเนาะอันนี้ก็เสื้อดำ อยากลองอยากเล่นอยากลองก็ขอมาเป็นผู้สร้างขอกับน้องนี่ลาผู้ว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวตีว่าห่างไว้เดียวไปเล่นบางเลียวก็ตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักโอยโคมกัน โอ้ยนอนแม่ห่างว่านั่นละพานโลกมาโดนเด้อคนที่เป็นส่วนมาและเป็นคนเปรี้ยวเรือเด็กก็มีมาได้เดินทางมาพ่อแฟนมารับรูปหลอกได้ติดจ้าติดจ้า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 ได้ติดจ้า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  ขอดูเอวหนุ่มๆแห่งกุมภาวาหน่อยค่ะ หนุ่มๆแห่งกุมภาวาใครที่รู้ตัวว่าตัวเองคอยแข็งที่สุดขอดูเอวหน่อย ดัง ดัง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 เอ๊ะดัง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 เอ๊ะดัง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 ที่ไม่มีดังดังก็จะเป็นดังดัง ดัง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 แต่ไม่มีดังดัง ดัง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 แต่ไม่มีดังดังดัง โอ้พ่อสามเชยน้องยังบ่เคยหักไผ ยานแต่ทางอายมาหลอกให้เฮาพอลาย ถ้าอายหักจริงน้องก็บ่มีปัญหา ยินดีรับเอาขวัญตาไปอยู่ ห่วมเรือ กับแม่ห่างนั่นเหลียว เดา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  อยากลองอยากเล่นอยากลองว่าขอมาเป็นผู้สาว ขอกับน้องนี่ละผู้ว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวตีหัวทองหัวเหี่ยวไปเลยบางเลียวก็ตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักโอยคมกัน โอ้ยน้องอันแม่ฮะ ว่านั้นพาโลกมาโดนเด้อคนดีไปสดมา ไล่ปีคนเดียวเรือดีก็มีมาได้เดินทางมาบอกแฟนมาลำรูปหลอกเลยติดจ้า จ้า จ้าจ้าจ้าเลยติดจ้าติดจ้า เจาะจะละจะเจาะจะละจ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 ะ แล้วถึกเจาะถึกเจาะถึกเจาะจะละจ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 ะ เดี๋ยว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  เดี๋ยว
แบบเนี้ย
ทางนี้กูพอเข้าใจได้ว่าทางนี้คือผู้ชายกับผู้หญิง แต่ทางนี้คือ มึงเป็นเลสเบี้ยนปะเนี่ย ฮะ มึงมีคอยเหรอมึงไปซี่ด่าเขาเนี่ย ฮะเอาหีซี่คอยเอาคือเฮ็ดดีแท้ เลยถึกจ้า ถึกจ้า ถึกจ้าเชื่อชื่อราชาเชื่อชื่อราชาแซนด์วิช จ้าจ้าจ้าระจ้าจ้าแซนด์วิชจ้าจ้าจ้าระจ้าจ้า จ้าจ้าจ้าระจ้าจ้า จ้าจ้าจ้าระจ้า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 ระจ้าจ้าเด้อนังเด้อนังเด้อนังเด้อเด้อเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว เคยเห็นตั๊กแตนบ่อยู่น้ำขั้นแท่หน้าไหมตั๊กแตนปะตังก้าซุมันกระดีดขาเดียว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  อีนี่เหมือนมากเหมือนตั๊กแตนมาก กับแม่รางน่ะเลวไป สาวเสื้อดำสู้ๆอ่าเซ็กซี่มากหีเขียวมากไป อยากลอยอยากลุ้นอยากลองฝากความมาเป็นคู่ซะพอกับน้องนี่ลาผัวตัวน้องที่ตัวคนเดียวตีอยู่ห่างเดียวมาเล่นบางเลียวก็ตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักโอ้ยคมกัน โอ้ยน้ออันไม่ห่างว่านั่นละพาโลกมาโดนเด้อคนได้ไปสดมาแล้วไปคุบเรือเด็กก็มีบ้าได้เดินทางมาพ่อเป็นมาลำรูปได้ถึง ตีลังกา ตีลังกาตีลังกาเฮ้ยตีลังกาเลยตีลังกาเฮ้ยเฮ้ย เออ เออ เอาอีกเอาอีกค่ะ เออ มูหนูกะตีได้คือกันพะนะค่ะแม่ เกิดมามีปมด้อยหีน้อยกว่ากวางเพน ถึงหน้าตาไม่ดีแต่หูหีก็ฟิตซะเหลือเกิน กับแม่ห่างนั่นเลวไป ฮบ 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 สาวบ่เบอเอาขอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจ แต่งงานหลายปีบ่มีอะไรบ่นี่บ่รับชายสามีเรื่อยมา มาถึงวันนี้ขอมีหน่อยความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเสียนะ มาเต้นนา ให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมาปวดผู้นำความมวลขอให้รวยรวยมาเดานะฮะมีแต่คนสวยๆให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคนดาว ใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้ ขอบคุณค่ะ ผู้สาวผัวเพ้อก็เสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเร็วทำเร็วอยากได้แค่เดาหน้าให้ให้มันจิตใจต้องขออภัยเด้อข้าแม่ยาอย่าให้อย่าด่านิทาลูกไทยก็มีสุขใจสักวันเถิด ยังรักลูก ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายให้การเลยล่ะเมื่อตายแน่แน่มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกว่าจากเป็กจะคอยออกอาการสุขเพื่อกัน มาเด้อมา บุญสุข โซโล่ เอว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 ใครเอวดีขอช่วยเอวหน่อยค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้เอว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 เซ็กซี่มาก ผู้สาวบัวเพอขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้ โอ้โอ้ ผู้สาวบัวเพอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเร็วทำเร็วอย่า แค่เดาหน้า เดาหน้าแค่เดาหน้าแค่เดาเดาเดาแค่เดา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  โอ้ย สิสิเฮ็ดหีแล้วนอนเบิ่งป่านนี้เนาะ ขอเสียงกุลสตรีที่ยังโสดและซิงอยู่ตอนนี้ค่ะ สิ่งที่ทำได้ขออ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์สาธุสาธุถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงส่งใครสักคนมาเปิดซิงดอกเหมยทีสาธุ <laughs> สำหรับดอกเหมยแล้วคือฟิตมากแต่แดนเซอร์โบเบ๋ ฮะ กินส้มตำเยอะไม่ได้นะคะปลาร้ามันทำให้กลิ่นหีเราละเหย ใช่มันมัน มันมันไม่ได้เหม็นมากหรอกแม่แต่ว่ามันมันเหม็นกุยกุยมันเหม็นอับอับ ถ้าเรากินปลาร้าเยอะนะคะแต่ว่าก็สามารถกินได้ไม่เป็นไรแล้วก็กินน้ำหล่องเอาไม่งั้นก็ใส่ผงชูรสสักครึ่งห่อนะ ขอเสียงคนประหยัดเมียนะคะ สุดยอด กับแม่ห้างเร็ว เดี๋ยวไป แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้ามันแขกตากลมหำยาวผิวพรรณออกเป็นสีขาวๆความสูงความยาวร้อยยี่สิบพอดี หุ่นบางร่างเพียวอารมณ์ชองใส่ใส่ทองห้าสิบบาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศียี่สิบห้าพอดีอายุพอประมาณ วันแรกไปเจอกันที่บ้านเขามาในงานเข้าภาษาน้ำพองบรรยากาศทำให้สองต่อสองสบตายืนมองเขาชักกล้องถ่ายเอาจากนั้นเขามาทวงเขามาเจอฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นานเห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทมดาว ความเร็วจ่อสิมาขอต้องหลายเทือความเร็วจ่อสิมาขอต้องหลายเทือสู้พ่อแม่โคเสือวางเนื้อเสือใจจนว่าได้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 ว่าได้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  จนว่าได้มาเที่ยวงานใหม่คมวับตัวหัวใจปล่อยเขาชมเล่นเขาชมเล่นไปหัวเตียนแต่หัวคำเขาชมเล่นไปหัวเตียนแต่หัวคำถูกเขาทบคนปีเดียวนี้ผ่านกา จนว่าได้เวลาลวงที่สักจนสยาเสมอนอนกับมาชอนมากู น้ำตบยุงรุ่งช้างสติหา ภาชนะสนตาจะเพียงพื้น แม่ฉันนั้นจะมารับตอนกลางคืน ตะวันขึ้นท้องฟ้าตื่นหกโมงตรงหรือรถใจเขาไม่มีทางออก จอดข้างนอกเลยสลับกลับไม่ไหว ฉันคิดแปลกเฮ้ยเลยแหลกตามเขาไป ตามที่ไหนก็ไม่มีวี่แววจนหลงห้องสาวน้ำพองคนซะ จนหลงห้องสาวน้ำพองคน จนหลงห้องสาวน้ำพองคนซะ จนหลงห้องสาวน้ำพองคนซะ จนหลงห้องสาวน้ำพองคนซะจนหลงห้องสาวน้ำพองคนซะ ขอบคุณสำหรับท่านผู้บริหารแอลกอฮอล์ท่านสจกักนะคะแล้วก็ท่านรอง ท่านท่านรองโอแล้วก็ท่านรองแบงค์ด้วย จนหลงห้องสนามพองโคสาน้ำตาไหลอาบหน้าหวังท่าผู้บ่าวรวยไผสิช่วยไผสิช่วยไผสิช่วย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 ได้ดังเด้อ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  อะได้ดังเด้อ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  มีหลายคนเขาแบบว่าเขาคอมเพลนมาหรือว่าคอมเมนต์มาว่าน้องฟิล์มเป็นกระเทย เขาตัวใหญ่เพราะว่าเขาเป็นนักวอลเลย์เก่าแต่ว่าจริงๆแล้วคือ ของเขาคือแบบ อะเอ๊ะเนี่ยต้องไป ของเขาคือหีจริงนะคะไม่ใช่ของเล่นนะคะมันเป็นกระมุมหีที่มีใครอยู่ข้างในไหม ฮะ ออกมาเดี๋ยวนี้กูบอกให้ออกมา ฮะมึงบอกออกมามึงเป็นอะไรคือบอกออกมาข้าเมาเราอ๋อก็เลยไม่ออกมา <laughs> นี่นะ เฮ้ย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  เสียงตาน้อยเสียงตาน้อยเสียงเสียงตาน้อย ไปแบบ ร้องได้ร้องช่วยกันนะ ขอบคุณครูแบงค์ครูตามอลังการโชว์จากขอนแก่นด้วย สะนีสร้างเสบดิส โอ้ยน้องว่าถึงใจผู้บ่าวแน่เสียงตาลอยสังเยี่ยมไม่ค่อยซื้อแม่ระวังไว้แน่ผู้บ่าวจูสิดูบัดสิ คอยกันนั่งเล่นดีกรีฟรีสไตล์ ห้ามใจบ่อยเคลิ้มไปกับเธอแต่ว่าเพื่อนว่าแม่นของคอยอีหลีละเด้อส สุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวยยังไง คอยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาสอนก็ว่ามาเสมอนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง เด้อครับยังไงจะได้แล้ว แค่ออกมาสอนเกือบได้นอนร้านเราออกมาชิบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนสาวเสือเขาไปยิ้มให้ผู้บอกจับได้คอยก็วัดโตหัน ตั้งจะว่าสีเมาก็ดอกเล่า เกือบถือใส่เด้คอยเลยเสียวสละทำไมเราเป็นตาสร้างเสียน้องน้องอย่าอะโซเซอ อย่าไปเอากับคนอื่น เมื่อกี้เห็นเห็นนั่งอยู่เก้าอี้ เรียบร้อยมาก ว่ารู้ว่าเราสิเต้นได้โหดขนาดนี้ สุดจริงๆ เฮ้ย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  คอยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาสอนก็ว่าเมาเสมอนอนบ่ได้อยากมีเรื่องมีความสู้ๆเด้อครับ แค่ออกมาสอนเกือบได้นอนระเราออกมาชิบเมาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสือขาวไปยิ้มให้ผู้บ่าวจับได้ใครก็ไว้เจอท่านอ่ะตั้งใจว่าสิมาก็ดอกเล่าเพียวเพียวเกือบถึงใส่เด้คอยเลยเสียวสันละจะแม่ละเป็นตาสร้างแท้นอน้องละอยากให้เจ้าเศร้าเสือ เชออกมาสอนเกือบได้นอนระเราออกมาชิบเมาเกือบได้เข้าโรง ย้อนตาซื้อของยิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คุยก็ไว้โต ตั้งใจว่าสีมาก็ดอกเล่าเพียบเกือบถึกใส่เดียวคอยเลยเสียวสันละ จะแม่ละเป็นตาสร้างแท้นอน้อง บักลาเสียขาว ยาย ยายยายมีแนวสิขอลอง ตัวอยู่บ้านใด อยู่ทาคันโท บ่ต้องกลับทาคันโทดอกมาเป็นผัวเอียซะ เยายบ่ได้ต้องการคนหำใหญ่ดอกเยายต้องการแค่คนเอลดีและแข็งตลอดเวลาแค่นั้น แสสถาน โอ้ย บ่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 ว่าฮอดน้องไส้ข่อยตอนนั้น อย่าไปเฮ็ดกับคนอื่น ไป